ป๊าดพ่อ
โอ้ยมันคักเนาะ
<laughs> ได้หยังกินครับพ่อ
ขนมจีนน้ำยา อันนี้ก็ตำ
ป๊าดโถ่ๆหอมปลาแดกบ่ครับพ่อ
ตำทะเล โอ้ยปวดอ่ะ
ร้านใดหำคือแซ่บแท้
ร้านยายโยดยางตลาดครับ
อืมแซ่บอยู่
ตำทะเล
ยายโดดยายโดดพุ่นนะโอ้พุ่นน่ะ อืมอืมอืม ป๊าดเป็นไงแม่ อืมปูม้าสดๆครับ บัดนี้มันอมมัน อมน้ำปลาแดกบัดนี้ โอ
ปูทะเล
้ย สุดๆ อืม
อืม นี่ของข่อยตัวนี้
อืม ยั่ว
อืมแซ่บ
อืม
ใส่ผักก็หลาย
สุดยอด นี่ มันค่ำนี่บัดนี้แม่ เออ เออสุดยอดครับ รีบบ่แม่
จังที่ยามแลงคือกันยามมื้อเช้าคือกัน คันเฮาเกลือเขาจังซี่คันอยากกินข้าวมาหาเฮาอยู่ มันกินข้าวอิ่มเลยเอิ้นก็บ่มา แต่ว่ากินข้าวแล้วทีนี้ข้าวเดียวคันพ่อเพิ่นลงมาจังซี่มันอิ่มๆก็สิแล่นขึ้นไปนำเขา
อืมครับ
แต่ว่าได้พ่อทา
<laughs>
ติดกันคักก็ติดกันแน่
จิลึก
อืม
ยามมื้อแลงเด้
ยามมื้อใดคือกัน
ก่อนนอนก่อนนอน
ก่อนนอนคือกัน
เปิดหยัง
เปิดแอร์ ไม่เอาพอเปิดแอร์ให้
เพิ่นร้อน
อืมขี้ฮ้อนขี้หนาว หนาวก็หนาวหลาย สั่นเยอะๆๆๆๆห่มผ้าให้โอ้ย